เรื่องของทำเล
ทำเลตรงเนี้ยก็เป็นอีกทำเลหนึ่งที่ลงทุนแล้ว demand ของผู้เช่าค่อนข้างเสถียร
บางทำเลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการลงทุนเหมาะกับเรื่องของการอยู่อาศัยเองหรือเหมาะกับการที่ซื้อเก็บในระยะยาวมากกว่า เรื่องต่อมาคือเรื่องของทำเล
ครับ
ราคากับทำเลพอมันสามล้านสองล้านห้าล้านมันก็มีทำเลที่จำกัดขึ้นมาอีกเพราะถ้าอยากอยู่ชิดลมซื้อสามล้านคงไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นในมุมมองที่ผ่านมาละกันตลอดทั้งปีที่เราทำงานกันเนี่ยสามถึงห้าล้านสองถึงถึงห้าล้านเนี่ยมันอยู่โซนไหนที่ยังลงทุนได้บ้างคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ จริงๆเอ่อทำเลที่เราดูมาช่วงโควิดเนาะและขายแบบอ่านักลงทุนค่อนข้างดีก็ยังเป็นทำเล เอ่อพระรามเก้ารัชดานะครับอ่อนนุชพระโขนงแล้วก็ฝั่งอุดมสุขบางนาที่เป็นสุขุมวิทตอนปลาย
อือหือ อืม
คือ
อืม
เอ่อทุกทำเลเนี่ยถ้ามองจริงๆอะครับจะเห็นว่ามันมี local demand อยู่แล้วสำหรับการปล่อยเช่าอันนี้พูดถึงถึง segment เฉพาะที่เป็น เอ่อซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่านะครับผมก็ยังเป็นทำเลประมาณนี้แต่ว่าจริงๆก็จะมีอีกทำเลหนึ่งที่แยกออกมา
ค่ะ
เอ่ออีกส่วนหนึ่งเลยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน ในกรุงเทพในชั้นในหรืออะไรเงี้ยครับจะเป็นทำเลที่อยู่กับติดกับเอ่อ สถานศึกษามหาลัยซึ่งทำเลตรงเนี้ยก็เป็นอีกทำเลหนึ่งที่ลงทุนแล้วเอ่อมีผู้เช่าเนี่ย
ค่ะ
demand ของผู้เช่าค่อนข้างเสถียรแล้วกันแทบจะไม่ได้โดนผลกระทบจากโควิดเท่าไหร่ แต่ถามว่ามี มีมาบ้างนะครับเพราะว่าอย่างช่วงช่วงกลางปีเนี่ยอาจจะมีช่วงที่เป็นแบบว่า work เอ่อ study from home เนาะเรามี work from home นักเรียนก็มี study ออนไลน์เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้ว ก็ มันไม่สามารถ study ออนไลน์ได้ทั้งหมดนะครับยังไงก็ต้องกลับมาเรียนแบบเอ่อเจอตัวกันเป็นๆแน่นอนฉะนั้นกลุ่มทำเลตรงนี้ด้วยความที่ว่ามหาลัยหรือสถานศึกษาเนี่ยครับมันมีเอ่อจะมี
ค่ะ
demand เข้ามาใหม่ทุกๆปี เนาะนะครับถ้ามหาลัยเนี่ยอย่างนักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องเข้ามาใหม่แล้วก็ยังมีนักศึกษาปีสองสามสี่ที่ยังอยู่ ฉะนั้นเนี่ยทำเลเนี้ยครับก็เป็นทำเลที่ เอ่อค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วกันในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับว่ายังสามารถซื้อและลงทุนปล่อยเช่าได้ค่อนข้างง่าย ครับผม
อืม ก็อย่างที่บอกว่าทำเลเนี่ยจริงๆคอนโดสองล้านสามล้านห้าล้านมีกระจายตัวอยู่ในกรุงเทพตามเส้นแนวรถไฟฟ้าเยอะพอสมควรนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทำเลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการลงทุนเหมาะกับเรื่องของการอยู่อาศัยเองหรือเหมาะกับการที่ซื้อเก็บในระยะยาวมากกว่าแต่อันนี้ที่เรากำลังพูดถึงคือทำเลที่ยังสามารถปล่อยเช่าได้ได้ยิวที่น่าพึงพอใจนะคะบางคนบอกว่าอ๋อช่วงราคานี้ลงทุนได้ทุกทำเลอันนี้ไม่ใช่นะคะและในแต่ละทำเลก็ไม่ได้ช่วงทุกราคาที่สามารถลงทุนได้อีก
ครับ ครับ